เปิดชีวิตหม่อมถนัดแดก อดีตคนขับแท็กซี่ เผยที่มาชื่อ-ไม่ได้เป็นหม่อมจริงๆ กรณีที่ชาวเน็ตแชร์ต่อและวิพากษ์วิจารณ์ หม่อมถนัดแดก หรือนายสหัสวัฒน์หรือเสกชอบชิงชัย อายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งปรากฏภาพอยู่ในลักษณะยืนหันหลังปัสสาวะลงเขื่อนแม่งัด อุทยานแห่งชาติศรีลานนา จังหวัดเชียงใหม่ต่อมาหม่อมถนัดแดกเข้าพบกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา หลังเข้าพักที่แพแห่งหนึ่งในเขื่อนแม่งัด โดยนายสหัสวัฒน์ชี้แจงว่า ภาพที่ปรากฏออกมานั้น ตนไม่ได้ฉี่จริง ส่วนฟองที่เห็นลอยในเขื่อนนั้นเป็นโซดา ตนยังไม่ได้ถกกางเกงลง แต่ยอมรับไม่เหมาะสม แม้ไม่ได้ทำจริงก็ตาม อย่างไรแล้วขอยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้สำหรับประวัติของหม่อมถนัดแดก ยูทูบเบอร์คนดังในวัย สี่สิบหก ปี เคยยึดอาชีพขับรถแท็กซี่ เพราะที่บ้านเปิดอู่รถ และอาชีพนี้เองทำให้เขาได้ชื่อหม่อมถนัดแดก มาจากลูกค้าที่เล่นมุกระหว่างนั่งรถ โดยก่อนหน้านี้เขาผ่านมาแล้วหลากหลายอาชีพ ทั้งทำงานในผับบาร์ ก่อนเข้าวงการบันเทิง เป็นคนเบื้องหน้าเล่นหนังโฆษณา และโยกย้ายสู่งานเบื้องหลัง ข้ามสายไปทำอาหารเสริม รับจัดปาร์ตี้ หรือแม้แต่ธุรกิจท่องเที่ยวก็เคยมาแล้ว โดยทุกครั้งที่ออกเดินทาง หม่อมถนัดแดกมักชอบถ่ายคลิปอาหารลง YouTube หวังเก็บคลิปไว้ดูตอนแก่ ไม่เคยคิดจะเป็นยูทูบเบอร์จริงจัง แต่การเป็นยูทูบเบอร์ทำให้รู้จักวัฒนธรรมอาหารมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ